ของรถที่ชนเข้ามาค่ะ
อ๋อครับ คือเสียหมดสองคันมีมอเตอร์ไซค์กับรถใช่ไหมครับ
ใช่รถมอเตอร์ไซค์สองคัน คันข้างใน ค่ะ แล้วก็ เสา สองต้นที่มันค้ำห้องแถวอยู่อะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
หลุดเข้ามาแล้วก็ของหน้าร้านเนี้ยเขาเสียหาย เราก็ต้อง ตอนนี้ประกันเขายังไม่มาต้องรอเขาก่อนเนี่ย ประกันเขาบอกว่าจะมา ใช่ แล้วก็คนเจ็บที่เห็นน่ะคือน่าจะเป็นคนขับนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรถ ตอนที่รถชนเหรอ ประมาณแตก เอาเลย แตกซึมมันรั่วก็เลยต้องไปปิดน้ำแล้วค่อยออกมาดูเหตุการณ์ ซึ่งตอนที่มาดูอ่ะยังไม่เห็นว่าใครเป็นคนขับ เอาเลย ส่งไปให้พี่หนุ่มเขาส่งไปให้สองตัวคือมี เฮ้ยเขายังไงถึงได้แบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รู้ไม่
ก็เข้ามาทางนี้แต่ลงมาคายตรงเนี้ยกลับหัวมาทางนี้เลยอ่ะ
ซึ่งไม่รู้เขาขับมาเร็วไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องมีการต่อไป
คือตอนนี้บันทึกประจำวันแล้วแล้วก็ตอนนี้คือเราให้บริการของทางรถมาถ่ายเรื่องเสียหายอันนี้ที่เขาไว้ตั้งแต่ที่อยู่สถานีนะคะ
ครับ
บอกว่าเขา ประมาณ10เขาจะมาให้ฝ่ายทรัพย์สินของ เขาเรียกอะไรนะประเมินแล้วก็ ซ่อมแซมให้
แล้วอยากจะถึงผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
คือจริงๆก็ทำตามกฎหมายค่ะตำรวจที่เขารับแจ้งเขายังว่า คือถ้ามาค่ะ หรือกฎหมายเรามันอ่อนไปที่แบบว่าเขาขับ
ก็ได้แค่ปรับอย่างเดียวอ่ะมันทำได้แล้วที่คิดดูว่าเขาแค่วูบอะเนาะความเมา
ได้แค่ปรับอย่างเงี้ย ความเมาอย่างเงี้ยแบบ
แต่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเยอะกว่านั้นไง
อ๋อที่เราเห็นนี่คือคนขับมีอาการมึนเมา
เมาค่ะเขาคือมีคนบอกว่าเขามาจากศรีสยาม
เมา ไม่เขาพูดเองว่าอยู่ที่ลงล่าง
ไม่เขาดื่มนะแต่ว่าผู้หญิงที่เขามาด้วยกันอ่ะที่เขาลงพักอ่ะเขาบอกว่าเขาเพิ่งดื่มมาจากศรีสยาม
ใช่ อ่า อ๋อ แล้วทีเนี้ยถึงลงมาไง
ซึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเมามากแค่ไหนต่อให้เมามากเมาน้อยถ้ารู้ว่าตัวเองเมาก็ไม่ควรจะขับรถแล้วอ่ะ
โอเค